วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองค่ะ ไปติดตามอาสาสมัคร กลุ่มอาสาสมัครดำน้ำในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ช่วยกันลงไปดำน้ำเก็บขยะใต้ท้องทะเลนะคะ เพื่อดูแลสภาพท้องทะเลร่วมกัน ติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
กลุ่มอาสาสมัครดำน้ำรวมตัวกันเก็บขยะบริเวณแนวปะการังเกาะเยลาปี จังหวัดปัตตานี พื้นที่ที่มีระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์ มีปะการัง สัตว์น้ำหลากหลายชนิด ครั้งนี้ยังได้ชวนอาสาสมัครนักดำน้ำคนรุ่นใหม่มาร่วมกันเก็บขยะด้วย
เราลงไปดำน้ำเที่ยวเจอขยะไม่ว่าจะเป็นถุงขยะไม่ว่าจะเป็นอวนหรือว่าไปติดอะไรทุกสิ่งอย่างใต้น้ำเราก็เก็บมาตลอดทุกครั้งอยู่แล้วแต่พอรอบล่าสุดมันเจออวนใหญ่อะของเรือที่เขาลากไปติดรถถังเราก็นัดกันมาเพื่อเอาอวนออกจากแนวปะการังเทียมปลาไปติดอวนอยู่พวกเราก็ปล่อยปลาที่มันติดอวนก็ปล่อยแล้วเอาอวนขึ้นมา
เห็นภาพอวนผืนใหญ่ปกคลุมแนวปะการังครับ ในฐานะที่ผมเป็นนักดำน้ำอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นภาพที่ไม่สวยงาม มันก็เลยเกิดจิตสำนึกขึ้นมาว่าเราต้องเก็บขึ้นมา ซึ่งคนส่วนน้อยที่จะรู้ว่าขยะใต้น้ำมันเป็นแบบไหนนอกจากคนที่ชอบการดำน้ำ
นอกจากขยะพลาสติกและขยะทั่วไปแล้ว พบว่าขยะส่วนใหญ่เป็นอุปกรณ์ทำประมง อย่างอวนผืนใหญ่ และรอกจับปลาที่มักติดอยู่กับแนวปะการังเทียม เมื่อคัดแยกแล้วนำขึ้นฝั่งและประสานเทศบาล
ผมต้องกลับมาแล้วเพื่อเผยแพร่ให้คนในพื้นที่เรารู้จักคือแชร์ประสบการณ์ที่ผมมีอยู่ที่มีความสุขอยู่ให้คนอื่นได้รับรู้ด้วย ได้เปิดโอกาสได้เปิดโลกทัศน์กับคนใหม่ๆที่ยังไม่รู้จักการดำน้ำแล้วไม่รู้จักโลกใต้น้ำว่าสวยงามขนาดไหนหรือว่าดีขนาดไหน
ใต้น้ำอ่ะมันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งนะครับ ซึ่งเรามองไม่เห็นมันมีความสมบูรณ์มากครับในโซน 3 จังหวัด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษา เมื่อเราเห็นขยะหรือสิ่งที่มันไม่เป็นธรรมชาติอยู่ปะปนกับสิ่งที่เป็นธรรมชาติ เราก็ควรที่จะเก็บมันขึ้นมา ช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันปลูกฝังจิตสำนึกห้ามทิ้งขยะลงทะเลลงแม่น้ำลำคลอง แล้วก็ปลูกฝังการทำประมงที่ถูกวิธีก็ต้องปลูกฝังตั้งแต่เล็ก ๆ เมื่อมีการปลูกฝังรู้ถึงสิ่งที่อันตรายจะเกิดขึ้นเนี่ยคนต่อไปก็จะช่วยกันเตือนช่วยกันอนุรักษ์ในพื้นที่ของเราครับ
จากกลุ่มคนเล็กๆเพียงไม่กี่คน ปัจจุบันมีนักดำน้ำมากกว่า 50 คน ที่พร้อมจะพิทักษ์ใต้ท้องทะเลปัตตานี เพื่อส่งต่อให้ลูกหลานได้ดูแลและอนุรักษ์ต่อไป ทีมสื่อพลเมือง รายงาน